ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการโอน utoken ให้คนอื่นนะครับ ให้สมาชิกท่านอื่น วิธีการนะครับก็คือเราล็อกอินเข้ามาหน้านี้แล้วใช่ไหมครับ เอ่อเอาเมาส์ชี้ไปที่เมนูนะครับ เข้ามาที่ uTrade ตรงนี้นะครับผม แล้วก็มาคลิกตรงที่ utoken Transfer ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปหนึ่งที อ่า แล้วก็จะมาสู่หน้านี้ ตรงเนี้ยให้เรากรอกว่าเราจะ transfer ไปให้ใครนะครับ อย่างเช่น อ่า ผมกรอกอย่างนี้ ไอ ดี นี้นะครับ โอเค แล้วก็มาเช็ค user กันนะครับ โอเค คุณศักดา นามสกุลนี้ โอเค ถ้าถ้าถูกต้องแล้วนะครับ เราก็มาใส่จำนวน utoken ที่เราจะโอนให้นะครับผมจำนวน utoken ที่เราสามารถโอนได้ทั้งหมดก็คือ หนึ่งสามสี่สี่ศูนย์ ก็คือเราสามารถโอนให้หมดพอร์ตนั่นเองนะครับ ตัวที่เขา reserve ไว้ที่ไม่สามารถขายในตารางได้ เราสามารถโอน โอนให้สมาชิกท่านอื่นได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ โอเค ผมจะลองโอนดู ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง utoken เรามาเช็ค rate กดเช็ค rate ทีหนึ่งอ๋อ ขั้นต่ำหนึ่งนะครับ โอเค โอนหนึ่ง utoken ขั้นต่ำนะครับผม เอ่อ จะโดนค่าธรรมเนียมเนี่ยอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยครับเขาคิดมาให้แล้ว ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตรงนี้เขาจะไปหักต่างหากนะครับ ไม่ได้หักในในเงินที่เราโอนให้ตรงนี้ โอเค เมื่อเราเช็ค rate อะไรเสร็จแล้ว ให้เราให้เราใส่หมายเหตุหน่อยก็ได้ว่าเราโอนให้พี่คนนี้นะ โอนให้น้องคนนี้นะ อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็มากรอก trading password นะครับผม โอเค กรอกเสร็จแล้วกด preview หนึ่งที โอเคครับเขาก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ เราก็เช็ค user ให้ตรงปุ๊บ เรากด confirm ครับผม เรียบร้อย เห็นตรงนี้ไหมครับ โอเค you have successfully transfer หนึ่ง utoken นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ สวัสดีครับ